พลังคำพูดทรงพลัง พูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกๆเช้า พูดต่อเนื่องทุกๆวัน ให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ให้คุณพูดเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ และตอกย้ำความรู้สึกดี ความโชคดี พูดทุกวันหน้ากระจกด้วยความรู้สึกอบอุ่น ยินดี รู้สึกรัก รู้สึกดี รู้สึกถึงความมีคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า คุณกำลังรับกับความโชคดี เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดี ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่จะทำในวันนี้ เช้าวันนี้ฉันมีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ฉันจัดการกับทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดี ฉันพบเจอคนดีๆ ฉันพบเจอแต่เรื่องดีๆ ฉันดึงดูดทรัพย์ ฉันดึงดูดผู้คนดีๆ ฉันเจอแต่โอกาสดีๆมากมายในวันนี้ ฉันได้ยินได้ฟังแต่เรื่องดีๆ ฉันได้มีโอกาสรับทรัพย์ รับเงินตั้งแต่เช้าวันนี้ ตั้งแต่ตื่นลืมตา ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกของความร่ำรวย ฉันประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ฉันทำ ฉันได้รับเงินทองตั้งแต่เช้า ในทุกบัญชี มีคนมากมายโอนเงินทุกสกุลเข้ามาให้ฉันตั้งแต่เช้า ฉันรับทรัพย์ รับเงินทองมากมาย ตั้งแต่ตื่นลืมตา ฉันมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ฉันมีสติปัญญาที่ชาญฉลาด ฉันมีหน้าตาที่สวยงาม ฉันมีอารมณ์ที่แจ่มใส สดชื่น ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันมีความรู้สึกอบอุ่น มั่นคง มั่นใจ ฉันมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยมอยู่รอบตัวฉัน ฉันรู้สึกถึงพลังงานดีๆที่อยู่ในตัวฉัน ฉันรู้สึกถึงความสุขและความรักที่อบอวลอยู่ภายนอกและภายในตัวฉัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับทุกๆอย่าง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันโชคดี ฉันเก่งกาจ ฉันรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างดีเยี่ยม ฉันมั่นคง ฉันแข็งแรง ฉันเก่ง ฉันจัดการกับทุกปัญหาได้อย่างดี ฉันมีสติปัญญาที่ล้ำเลิศ ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่จัดการกับสภาวะต่างๆได้เป็นอย่างดี ฉันจัดการความเครียดได้ทุกเรื่อง ฉันมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างดี ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ฉันทำ ฉันมีความมั่งคั่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการทำ ฉันมีความรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมีงานดีๆ ฉันมีผู้คนรอบกายที่ดี ฉันเป็นคนมีความสามารถในทุกแขนง ฉันจัดการทุกอย่างได้อย่างดี ฉันบริหารจัดการเวลาได้อย่างลงตัว เหมาะสม ฉันจัดการทุกอย่างตามตารางที่ฉันกำหนด ฉันรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ฉันมีสติปัญญาที่หลักแหลม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกแขนงที่ฉันทำ ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเห็นความสำเร็จของฉันอย่างชัดเจน ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทางที่ฉันทำ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนรุ่งเรือง ฉันอนุญาต ให้ฉันประสบความสำเร็จกับทุกๆช่องทาง ฉันเห็นทุกความสำเร็จอย่างชัดเจน ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันดูแลธุรกิจการงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทาง ฉันเห็นอย่างชัดเจน ในเส้นทางของความสำเร็จของฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล เงินรักฉัน ฉันเป็นลูกรักของเงิน ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันเห็นว่าฉันได้รับเงินทองเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันเห็นเส้นทางของเงินที่เข้ามาหาฉันอย่างชัดเจน ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันมั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันร่ำรวย รุ่งเรือง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันทำทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันรับทราบและรับฟังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องของความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับแต่เรื่องดีๆ ฉันเห็นแต่ความโชคดี ฉันเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันได้ยินแต่ข่าวดี ฉันรับฟังแต่เรื่องดีๆ ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทาง ฉันเห็นภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน ฉันเห็นเส้นทางการเงินที่พุ่งเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันมีเงินทองไหลมาเทมา ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันโชคดี ฉันสำเร็จในทุกๆเส้นทางเดินของฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทาง ฉันอนุญาตให้เงินทองเข้ามาหาฉันในทุกๆช่องทาง ฉันรับเงิน เงินโอนเข้ามาหาฉันตั้งแต่เช้าในวันนี้ ฉันได้รับข่าวสารข่าวดีมากมาย ฉันรับรู้เกี่ยวกับความสำเร็จของทุกๆธุรกิจของฉัน ฉันเห็นเส้นทางความสำเร็จชัดเจน ฉันรับทราบในทุกๆความสำเร็จที่มี ฉันเห็นความมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างชัดเจน ฉันประสบความสำเร็จในทุกแขนง ฉันประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจที่ฉันทำ ฉันมีเงินทองมากมาย ฉันอนุญาตให้ฉันพบเจอแต่เรื่องดีๆ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล เงินรักฉัน ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเห็นความสำเร็จของฉันอย่างชัดเจน ฉันเห็นเส้นทางการเงินอย่างชัดเจน ฉันเห็นความสำเร็จของฉันในทุกๆช่องทาง ฉันยอมรับในความโชคดี ฉันยอมรับในความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันยอมรับ ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทาง ฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในวันนี้ ตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้